สวัสดีครับพบกับผมสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านทุกคนนะครับมาชมในส่วนของรุ่นตัวแค็ป S พร้อมโปรแม็กซิ่งนะครับคันนี้พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าจังหวัดสุพรรณบุรีใครอยู่แถวนั้นนะครับสามารถทักเข้ามาหาพวกเราได้นะครับเดี๋ยวจะแวะบริการให้ถึงที่เดี๋ยวพามาชมความสวยงามในการจัดทรงของรุ่นแค็ป S รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวมาดูทางด้านหน้ากันต่อเลยนะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับตัวแค็ป S ของเรานะครับมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์พร้อมกับกระจังหน้าแบบสีเทาในส่วนของไฟหน้านะครับดวงใหญ่นี่ครับแบบฮาโลเจนกันเลยทีเดียวมาพร้อมกับในส่วนของตัวไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านล่างใต้กันชนแล้วนะครับเพิ่มความทัศนวิสัยในการมองรถที่ดีนะครับในส่วนทางด้านข้างมาดูครับตามมาครับ ในส่วนทางด้านข้างนะครับวันนี้ลูกค้าพร้อมจัดทรงในส่วนของนะครับแม็กชีอีสีน้ำตาลทองสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมกับตัวครอบดิสเบรกนะครับในส่วนของสีแดงนะครับนี่ตัวครอบดุมสีแดงพร้อมกับน็อตล้อสีแดงนะครับนี่เลยนะครับสั่งนะครับในส่วนของจุ๊บเลือกสีได้เหมือนกันนะครับในส่วนของตัวแม็กพร้อมนะครับแต่งซิ่งนะครับมาดูทางด้านข้างนะครับทางด้านข้างในส่วนของตัวรุ่น S ของเรานะครับมือเปิดจะเป็นแบบสีดำนะครับ มาชมทางด้านท้ายกันต่อเลยนะครับความสวยงามของล้อขอบ 18 นิ้วนะครับ ทางด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับยางนะครับ275 40นะครับ R18 นะครับวันนี้เราแถมจัดเต็มกันเลยทีเดียวในส่วนของแม็กพร้อมยางขอบ 18 นิ้ว มาดูทางด้านท้ายนะครับทางด้านท้ายโดดเด่นนะครับในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับโคมแดงขนาดใหญ่มาพร้อมกับไฟนะครับในส่วนของฮาโลเจน มือท้ายก็จะเป็นแบบสีดำ มาดูมุมกว้างๆความสวยงามนะครับเดี๋ยวให้น้องถ่ายความสวยงามของตัวรุ่นแค็ป S พร้อมโปรแม็กซิ่งของเราพร้อมจัดทรงวันนี้นะครับในส่วนการจัดทรงวันนี้นะครับโหลดหน้า2หลัง3แต่ลูกค้าสามารถเลือกนะครับ <laughs> พูดผิดพูดถูกแล้วตัวนี้เลือกนะครับในการโหลดต่างๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้า2หลัง4หน้า2หลัง5สามารถเพิ่มเติมได้นะครับบอกได้เลยนะครับ ไปดูทางด้านภายใน ของตัวรุ่นแค็ป S ของเรา รุ่นแค็ป S ของเรานะครับมาพร้อมในส่วนของ CD MP3 พร้อมกับถุงลมนิรภัยทางด้านคู่หน้า แม็กในส่วนของพวงมาลัยนะครับจะเป็นแบบ3ก้านมันนะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็น6 สปีด ในส่วนของด้านนะครับ Open Cab ของเรานะครับเปิดแคปแบบกว้างๆเลย <coughs> เป็นไงบ้างครับความสวยงามของตัวรุ่นแค็ป S ของเรานะครับ วันนี้จัดโปรโมชั่นพร้อมโปรแม็กซิ่งขอบ 18 นิ้วนะครับ สามารถเลือกลายได้ด้วยนะครับ วันนี้พิเศษนะครับ จ่ายเพียง 9,999 บาทนะครับ หรือท่านใดสามารถเลือกดาวน์0บาทได้เลยนะครับ แล้วแต่เครดิตของลูกค้าแต่ละท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ ทีมงานของเราอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์สามารถที่จะไปบริการท่านถึงที่ได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ สุพจน์คนน่ารัก 0819713914 นะครับ รถคันนี้พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับน้องๆจะแวะบริการท่านถึงที่นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ